ครับผม แล้วก็มาที่นี่
แล้วคุณพี่ทำงานนี่ยาวกี่เดือน
ก็ contract กับประมาณสัก6
ว่า
ถึง 9 6 ถึง 8 เดือน แล้วกลับบ้านไปอยู่2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ผมทำนานแล้วนะ ทำ25 ปีแล้ว
โอ
อุ้ย
้ย
กับเขานี่เหรอกับ
กลับบ้านก็ไปไปมามาอย่างเงี้ยเหมือนคนต่างจังหวัดไปทำงานกรุงเทพแล้วกลับบ้านนะประมาณนั้นนะ
ไม่หมายถึงว่ากับเรือนี้ใช่ไหมคะ
รายได้ดีไหมคะ
กับเรือกับบริษัทนะก็ได้
กับบริษัท
รายได้
อยู่นะ
นี้ใช่ไหม
เหรอคะ
พอได้
อ๋อ
ทำเหมือนไป
ได้แหละ25 ปีเบล
ผมทำปี 40น่ะ
อืม
เริ่มมานี่เริ่มจากตรงไหนก่อน
ผมทำเหมือนกับว่าตำแหน่งรองจากที่นี่น่ะแล้วตอนนี้นะ โอเคอะตั้งแต่เงิน40กว่าบาท45 บาทที่สมัยโน้นน่ะ
อืม
โอเคน่ะ
เลิศอ่ะ
เป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ยโทษทีนะ
จากอุบล
บน
อุบล
อุบล อุบลคนโก
เอา
สาวอุบลคนโก
เอาพี่แล้วพี่อยู่บนเรือมีวันหยุดไหม
ไม่ถ้าทำนะเป็น contract จะไม่มีจะมี lunch หยุดสำหรับ cruise หนึ่งอ่ะจะมี lunch หยุดอยู่วันหนึ่งปกติเราจะบอก breakfast lunch and dinner จะมี lunch หยุดวันหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าเป็น7 day 7 7 day นะจะมีสอง lunch
ไม่นึกว่าแบบทำบนเรือแล้วก็มีวันหยุดแล้วก็มีแบบมีวันหยุดบันเทิงอะไรเงี้ย
สอง lunch หยุด น่าจะดีอย่างนั้น
อื
มันไม่มีหรอก cruise industry จะไม่มี
ม
มันไม่เหมือนกับเป็น airline เขาจะแบบทำแล้วก็มี home port ที่มี base ที่บ้านแล้วก็มา อันนี้เราอยู่กับเรือเลยไงพอทำก็ 7 days a week
เอาหนา
อ๋อ
อาหารโอเคไหมเจะไปเอาอาหารให้คุณน้องๆ
สองเดือน โอเคค่ะพอแล้ว
อร่อยค่ะ
โอเคนะ
ค่ะพอแล้ว
พี่
กินแค่นี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ขอบคุณค่ะ